เทพแห่งความรักประจำวันเกิด ดึงดูดคู่แท้ เสริมเสน่ห์ความรักรุ่งเรือง วันอาทิตย์ เทพอโฟรไดท์เทพีแห่งความรักและเสน่ห์จากตำนานกรีก เพิ่มแรงดึงดูดเสริมเสน่ห์ให้มีแต่คนอยากเข้าหา ด้านความรัก ดึงดูดคู่รักที่หลงใหลและจริงใจ เสริมความร้อนแรงในความสัมพันธ์ วันจันทร์ เทพพระแม่ Lakshmi เทพีแห่งความรักและความมั่งคั่งจากศาสนาฮินดูทำให้ความรักมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น มีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนดีๆเข้ามา ด้านความรักเสริมดวงเนื้อคู่ที่รักเดียวใจเดียวนำพาคู่แท้เข้ามาในชีวิต วันอังคาร เทพพระ Kamadeva เทพแห่งเสน่ห์และความรักจากศาสนาฮินดูกระตุ้นพลังแห่งเสน่ห์ ดึงดูดสายตาทุกคู่ที่พบเจอ ด้านความรักทำให้คนที่แอบชอบเปิดใจและเสริมเสน่ห์ความน่าหลงใหล พุธกลางวัน เทพ Hera เทพีแห่งการแต่งงานและความซื่อสัตย์ จากตำนานกรีก ปกป้องความรักให้มั่นคง ไม่มีปัญหามือที่สามด้านความรัก เสริมให้คู่รักรักกันยืนยาว ไม่มีอุปสรรคความไม่เข้าใจ คุณเกิดวันไหน คอมเมนต์เกิดวัน แล้วแชร์ออกไปให้พลังแห่งความรักนำทางชีวิตคุณ